จัน มันในเจ้ามามัน เหมือนอำเภอเขาหลวงไกรลาดมันในเจ้ามามันยิ่งกว่าอากาศและตะเวนยิ่งเมาผ้าขวัญเตือนบ่ไม่ได้โอยจะเดินเอาภาพแก่ไทยเจ้าผู้มีบุญ มาเยอะกว่าเดิม
สบายดีเด้อมาสุคน เออ พักของพักควันทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้เอามาเนาะจักหน่อยเอื้อยเพิ่นมาฮอด
ใช่บ่เป็นผู้
แม่นเอื้อยแซงไปผัวมาดิ แม่เฒ่าก็มามัน น้องเพิ่นก็ไข้แน่เลยเด้เนาะ
เพิ่นครับ
หน้าซื่นตาบานและแม่นเพิ่นเป็นคนเงียบ
มา
ๆเพิ่นก็เริ่มย่างได้แล้วเนาะเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะตื่นมาเมื่อเช้าแล้วแม่เพิ่นเอาย่าง กินข้าวแล้วทิ้งโทยนี่
เกือบโน่ได้ใส่ไหม
กินข้าวแล้วลูก ไข่หลายเติบเลยนะ เบิ่งหน้าเพิ่นนั่นน่ะเลยเนาะแม่เฒ่า
หาเจ้าแม่แหละ
กลางคืนก็นอนนี่เลยบ่ลือว่ากลางมุ้ง
นอนอยู่นี่แล้วก็มุ้งแล้วก็พัดลมเมื่อคืน
บ่มียุงบ่
บ่
โอ้สบายดี
แน่นอนเรื่องดีเรื่องงามเลยมีพัดลมเปิดกูได้เล่นมานอนเปิดเปลือก
<laughs>
คอยไปนอนแต่ห้องน้ำ นอนห้องน้ำนะกัน
นอนนอนนอนห้องน้ำอยู่ใช้ YouTube นะ
ห้องน้ำ
มันฮ้อนบ่
ชอบเพิ่นมาพัดลม
เออ
ไม่ใช่แหละค่ะพาไม่ได้เลยไม่ใช่เลยถูก
เออ เลย
นี่นะคะชื่อมากนี่กัน
กูหาจอกได้เดี๋ยวนี้กูเคยมึงไปหาจอกกูได้เดี๋ยวนี้นะตุกก็ได้นะ
จอกยังบ่ได้ซื้อบ่จอกนะ จอกยังบ่ได้ซื้อบ่
ยังหมด แล้วกูไปยังไม่ได้ไปอยู่
บ่หลอดมาแล้วบ่อยู่นั่นนะ ต่อไพ่ไปเลย อันนั้น
มาด้วยสวรรค์นะ
สวรรค์กับอามาเด้สวรรค์บ่สอน
ชื่อได้เนี่ย
กระแจหยัง
อันนี้ได้ชื่อในไรลูก
บ่ฮู้จักกระแจสวรรค์
โซ่คนนี้ได้ชื่อในไร
จับเอาจับเอา
แน่น้อย แน่น้อยนี่พ้นบ่ อันนี้ได้ชื่อในไร
จับนั่งนะ
ตับไม่ใช่เลยน้อยหลานน้อยอันนี้ได้น้องงาน คนนี้ได้วันดีบ่
ไปใช่แน่
เอาพี่นะ เลือดจังไรไง เนาะ
อะไรเลยเข่าเลยเจ็บหลังเจ็บแนว
มีบอก
เอาออกเอาใส่เกลือแล้ว
มันหนังบลายมันจังบริซอยได้
มาเกวลิน ใช้วันละเจ้าของเมื่อหรือเจ้าของ
นุ่งเสื้อไว้มา จะอยากเข่าแล้ว นะอยากเข่าแล้ว นั่งดีๆ มาใส่เสื้อ
โดยเนาะตอนนี้พาควันกลับมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เป็นทางเอยแสงเพิ่นเอามาเนาะ ถ้าหอดโมงจะหน่อยก็สิได้พากันสูตรแล้วเนาะ โดย แพ้เบียงเพิ่นก็บ่มีบ่นะ ผ้าแพรคนหนูหั่นเด้
ก่อนนี้จะติด
อบน้ำหอมมันได้บ่มีบ่ สิแต่บ่สิบ่พี่ไม่ใช่เนาะ
แดงว่าน้ำหอม
บ่ได้แต่ง
บ่มีกี่มีมีน้ำหอม
คอไก่
โอ้ใส่อันนี้เขาจะเอื้นแก่นจันทร์
เอ็ดจ้ะบ่มีคันบ่ ไอ้สิคนมัน
บ่มีคันนะใส่คู่
นั่นแหละ และเจ้าล่างคู่ดำนั่นแหละมา
ล้างกูดำมาจ้ะกูดำหน่อย
เอาพูดเอาอย่างมาให้น้องกินเลย
ตอนนี้กำลังฝนแก่นจันทร์เนาะสิเฮ็ดน้ำอบน้ำหอม น้ำหอมบ่มีก็เอาแก่นใจ
อันนี้แหละแห้ง
แก่นจันทร์ แก่นจันทร์สมัยตะกี้เนาะเฮาเอาแบบนี้เนาะ
คนจนว่ามันอันนั้น มันจุดกูน
แม่น ข่อยก็เคยเฮ็ดอยู่แบบนี้
เอามาไว้ฝนย่ำบูชาพระเลยตอนวันศีลนั่นนะ
ก็หอมคือน้ำหอมนี่เนาะ
หอมกันหอม
อันตัวนี้บ่ไม้ตัวนี้
แม่นเอามา
นี่เราไม้กระเซนที่เขาแกงกินทันเดแต่มันเอามาถูเสร็จกัน ถูใส่กันเลยแกงจันหอม สบายดีเด้อ
สบายดี
หอมโมงไอ้คุณเอาเล็กจักหน่อยก็ได้เลย
แม่นๆพอมันหอมเนาะ
นี่ดอกดาวเรืองในในได้ตรงเหลือเรา พอมันงาม
เว้าธรรมดานี่บ่ ให้คนนี้ให้คนดี คนเฒ่าเด้อ คนเฒ่ามาค้ำมาคูณลูกหลานเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกให้หลานเจ้า ไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ พ่อเฒ่าเด้อ
เอาได้ ได้
ข้าแม่เฒ่านะเมือแล้วบ่
จับเด้อ จับพาขวัญเด้
จับเด้อ จับพาขวัญเด้อ
ฮอดโมง ฮอดโมง ประกอบกันงามแล้ว โมงดีโมงงามแล้วเนาะ มื้อนี้พวกเฮาจะได้
เงินมาได้
พากันทำลาบาสี ฮับเก๊าฮับขวัญให้ท้าวพิมพ์จันทร์เนาะ
แม่น
เพิ่นได้เลือดตกดังออก ย่างออกไปนอนโฮงหมอโฮงหมอเนาะ แล้วก็พร้อมเพรียงกัน มีพร้อมอ้ายพร้อมน้องพร้อมเฒ่าพร้อมแก่ มาผูกคอต่อแขน มีแต่ผ้ายต่อแขน มีแต่แหวนใส่ก้อย ปัจจัยน้อย ซอยสังวาล อาหารหลายเหลือมาก สรรพสิ่งของทุกสิ่งทุกอัน มีแต่กุ้งฟันและหมากกีบ ตกแต่งหีบดาวดา มาลาหอมห่มเห่า ข้าวต้มกล้วยและใบสี มีไข่น้อยดีเกณฑ์ปอด เป็นยอดแก้วกิ่งพระขัน ตามกระบวนโบราณแต่งไว้ มีดอกไม้เสียบสมศรี มีผ้าผืนดีห้องมาไว้ มีขันดอกไม้ห้าคู่บูชาพร เทพบุตรอยู่ชั้นฟ้า เทวดาอยู่ชั้นสี่ นางธรณีอยู่ชั้นพื้น
ทอง
ยื่นขึ้นเป็นพยาน
ยายทอง หงายมือขึ้น
ขอนำเอาสะพานแก้วสะพานทิพย์
หงายมือขึ้น ยายทอง
ท้าวพิมพ์จันทร์
หงายมือขึ้น
มีแต่หายพยาธิโรคาเด้อ
ฮับโชค
ฮับโชค หงายมือขึ้น
หมายคิดสิ่งใดก็ได้
หงายมือสวดเอาเลยค่ะ
เด้อ
มือเจ้าก็หงาย
ได้มือกำขึ้นคำได้มือกอบ ห่อมาไว้อยู่เฮือน
เอามือหงายขึ้นลุง
คืนยงยงบ่ลงจักเทื่อเด้อ อ้าว โชคชัย
สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ กาเม จะ รูเป สิริรัก
คนก็เมือหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาแต่เช้าแน่เนาะ เพิ่นก็มีเวียกมีงานเนาะ
เกหะวัตถุหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิหะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สุณันตุ ภนโต เย เทวา สังฆา ดูราเทพธิดาเจ้าทั้งหลาย อันจะยังทุกหมู่ไม้ไฟประนอม ตามจอมภูและห้องห้วยน้ำ ตามเถิงถ้ำในห้องเหว เบิ่งเทิงตั้งเสียสันจะตุ้งเถิงอาผาเป็นลมเป็นเขา ทางเขตใต้ฮอดลีผี ทางเขตเหนือฮอดผาไดผาด่าง ทางกำซ้ายฮอดกรุงศรีอยุธยา ทางกำขวาฮอดไม้นึ่งแดนแก้วสายแดนเวท คงเขตประเทศฮักษา ขอมนต์เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกบันดลบันดาลให้ดาวพิมพ์จันนี้จงประสบไปโดยความสุขความเจริญ กิจสิ่งใดก็ให้ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนา ให้เพิ่นหายพยาธิโรคา มีแต่โชคชัยได้หมาน พุทธัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถี สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวะติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิโปนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สี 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 ทิฏฐิปะพร บวรวิเศษ อติเรกเตโช ชัยมังคลาติเรก อเมกสวัสดีไมตรี จงเกิดมีแก่ท่าน เจ้าพญาเสนาอามาตย์ราชกุมาร ตราบต่อท้าวพร้อมภริยา ทั้งบุตรีบุตราและลูกเต้า ขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าเพิ่นทั้งหลาย ทุกสิ่งอย่างสบายอย่างล้ำเลิศ ข้าแก้วเกิดกังโฮง ทั้งนิพนธ์และน้อยใน อย่าขาดคอยเข้าสู่ที่วัง ให้มีอายุยืนยาวบ่น้อย ให้ได้เข้าฮอยคบเข้ายาวนาน ฝูงหมู่ศัตรูมารอย่ามาบังเบียดได้ ขอให้พระแก่นไทยมาตัดเสียงจระยาน ให้มาโฮมขวัญหลานเจ้าขึ้นในสูงมา จูงขวัญหลานเจ้าขึ้นในกว้าง สี สี มื้อนี้แม่นมื้อดี สี สี มื้อนี้แม่นมื้อมั่น มั่นให้เจ้ามามั่นยิ่งกว่าก้อนผาแอ่น มั่นให้เจ้ามามั่นยิ่งกว่าแท่นผาจวมพระจันทร์ มั่นให้เจ้ามามั่นเหมือนอำเภอเขาหลวงไกรลาส มั่นให้เจ้ามามั่นยิ่งกว่าอากาศและตะเวน มั่นให้เจ้ามามั่นยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มั่นให้เจ้ามามั่นยิ่งกว่าขาวกวางยามเดือนสี่ มั่นให้เจ้ามามั่นยิ่งกว่าเจ้าปีลูกสาวพญาแถน พญาพรหมอยู่พระพา มื้อนี้ในมือสง่าหมอเจ้าฟ้ามือแข็ง วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมหาเศรษฐีอุตตมโชค กิตติโยกมุตมังคลา เพิ่นจึงอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานาคุณความ คูณขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาท คูณขวัญขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันเศรษฐีอุตตมโชค โชคใบนี้แม่นโชคใบจันทร์ ขันแม่นี้แม่นขันใบแก้ว เฒ่าแก่คุณนาเพิ่นแต่งแล้ว จึงให้คอยคูณขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเยอะขวัญเอ้ย
ขวัญแก้วผู้เกิดกลางเมือง ผู้เรืองงามยังน้อย ทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งเฒ่าห้ามและเฒ่าแก่ ทั้งพ่อแม่และลูกเต้าและนารี ทั้งเศรษฐีและผู้ข้า ทุกคนหน้า
ผูกแขนฮับโชค น้องทิงโทยเพิ่นออกมาแต่โฮงหมอเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นส่วง ให้เพิ่นเซา ให้เพิ่นหายดีไวๆ เนาะ
มาแก้วช่วยเยี่ยมเอาหวาน มาพลันพระพร้อมมีเจ้าแก่นรงค์ เจ้าอยู่ชนร้อน ชนร้อน เมิดแต่เฮาตอนนี้ย่อฟ้าขวัญขึ้นแม่นบ่มีแกน เมิดแต่เฮาตอนนี้ย่อฟ้าขวัญขึ้นบ่มีได้ โอ้ยจะเชิญเอาผ้าแขนไทย เจ้าผู้มีบุญ มาเยอะกว่าเด้อ ก็จะเชิญเอาขวัญตาผู้อยู่กำไพ มาช่วยคุณจะย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ก็จะเชิญเอานางน้ำเหนือผู้อยู่กำไพไตมาช่วยคุณจะย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ก็จะเชิญเอานางเอกไทยผู้อยู่ปราสาทสนามคำ มาช่วยคุณจะย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ทิพย์หมอจะดำลุกมาแต่ผู้น้อยให้มาช่วยคุณจะย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ 30 หมอน้อยมาแต่ผู้หลวง มาช่วยคุณจะย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ 40 หมอหลวงมาแต่เมืองผา มาช่วยคุณจะย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ 50 หมอกล้ามาแต่ผู้หอผู้ มาช่วยคุณจะย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย หมออันนี้บ่แม่นหมอกระถา กระถาอันนี้แม่นกระถาตั้งแต่เก่า หมอเฒ่าตั้งแต่โบราณ เจ็ดใบย่อเพิ่นจะมาหมุนเจ้าแล้ว เจ็ดใบคูณเพิ่นจะมาค้ำเจ้าแล้ว น้ำเต้าแก้วออกบ่อกินเย็นๆ ก็เย็นดีอีหลี เหมือนราตรีอยู่ฟ้าฟ้า มีข้อยข้าหลวงหลาย งัวควายหลายเต็มคอก ต่างมาออกดึงนั้น คำตันแก้ววิเศษ ข้าแก้วเกศกำเมือง คำเหนืองสีแม่นา คนแก่งกล้าแม่นจนุมาน คนหาญแม่นท้าวจังถีบ ถีบมาแก้วอวนเข้าคุณฟ้า ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ว่าให้ข้าเป็นผู้เอิ้นเรียกเอาขวัญเข้ามาเต้า เข้ามาเทียมตัว ขวัญหัวและขวัญแก้ม ขวัญปากแย้มจึงเจรจา ขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผนปันไดสมัยนั้น ขวัญหู ขวัญตังหูดมกลิ่น นักมินขวัญหัวใจ ขวัญในและขวัญนอก ขวัญคอกและขวัญกลาง ขวัญไอ้บางและกุ้มกิ้ว ขวัญเต้าน้อยและหิวนม ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เชิญเจ้ามานอนเรือนเสาไม้แก่น เชิญเจ้ามาอยู่แทนจะนอนพิง เชิญเจ้ามาอยู่เตียงไม้แก้ว มาแล้วสู่สวัสดี เชิญเจ้ามาอยู่ตากไม้เนื้อ เชิญเจ้ามาอยู่เฮือได้คิง เชิญเจ้ามาอยู่เฮือไหล เชิญเจ้ามาอยู่ในสถานทอง เชิญเจ้ามาอยู่กองที่กลาง เชิญเจ้ามาอยู่ทุ่งไพกว้าง ฝูงหมู่วงศา ทั้งญาติทาสาและพ่อยข้า ทั้งทางมาและฝูงหมู่งัวควาย ทั้งตานายและพ่อแม่ ทั้งเฒ่าแก่และผู้กา หลานและหลอด ปัดกอดกอมปามา ข้าพระดาแต่แล้วถวยแก้วขันมา หาของกินดีทุกเงื่อง เครื่องหัวใจในป่ามาลา หอมหอมเฮาเชิญขวัญเจ้าเข้าเสวย ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเยอะขวัญเอ้ย
ท้องที่อยู่เจ้าแล้ว ขอให้ลูกรับได้เงินคำแก้วสู่ประการ พวกหมู่โจรมาหายศัตรูจะมาหวังเบียด เชิญขวัญหัวมาที่จอมเกศเก้า ให้ยืน
เอาสูตรแล้วก็สูตรกระผูกเลยเหรอ
อย่านั้นละผูกทางหลัง
ภวัง ชัยมังคลัง อายุ วัณโณ สุขัง
แล้วอย่าลืมให้สะทองผูกแขน ผูกแขน อ้าว เข้าไปผูกบัดนี้
เซาแล้ว
เซาไวๆ ได้บัดนี้ได้
เด้ ถามผูกให้แล้วจะได้ผูก จะนอนจะผูกได้
ในมือเพิ่นก็เอาออกก่อนก็ได้
เอาใส่ทางจานนั่นแหละ
อย่าปั้น
วางลง วาง
วางลง แล้วก็เอาใส่ขนม
ขนมข้าวต้มมาเกี่ยง
แม่โจมซอยมีอะไร
เออ
เจ็ด
เออ
จับเอาบัด
เออ เบิ่ง เออ ปัดก่อนนี่ หายก่อนนี่ หายก่อนนี่เด้อ ข้อมือที่ปัด ข้อวันที่แจ้ง ข้อที่จาง ความที่ที่ ก้อนนี้ก้อนจริง ให้ระงับกับหาย พระนั่งไปตกนกเขานอนก้อนเขาคำผู้เด้อ ไปแต่กระทั่งปีเก่าผู้เด้อ เอาปีใหม่มาให้ได้มีแต่โชคชัยได้มาเด้อ เด้อ อ้าว นี่เด้อ ไปก่อนนะครับ ไปกับตังแก้วเด้อ ก็สุขจะแล้ว ให้ใหญ่เป็นลุงสูงสมพ่อสแม่เด้อ ให้แก่ทำตาทำหน้าเด้อ เออ ให้เจ้ามีฤทธิ์ที่แสงกาดังแสงสายทิพย์ มีฤทธิ์เดชกาแต่องค์พระโมคคัลลาเด้อ เออ สตรีต่อไปจะมีแต่โชคชัยได้มาเด้อ คิดสิ่งใด มาเป็นเจ้าเอ้ยเจ้าน้องเจ้ามูเจ้าคู่เด้อมาเป็นก่อตัว ขออ้อยอยู่ซอยอยู่โซนนี่เด้อชูไปต่อบ่ฮักชูรัก
ให้พ่อเฒ่าผูกให้พ่อให้แม่
บ่เข้าเศรษฐีเด้อมีแต่โชคใจได้มาคิดสิ่งใดก็ได้ความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเงินไหลนองทองไหลมาเด้อไอ้เฮงเก่งเก่งได้เด้อได้เป็นเจ้าเป็นนาย
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
บ่เฒ่า
ตันทางบ้านได้แข่งขาแต่งงานสะดวกสบายได้บัดนี้
รับโลดรับโลด
ให้พ่อเฒ่าผูกให้แม่ก็พอ
เออ
แม่พ่อแม่เด้
เอาอันหนึ่งพอแล้ว ไปไหนไปถ่ายข้างนอกแล้ว
ต่อไปทำไมใส่โซ่อ่ะเอาน้องอ่ะ ผูกลูก ผูก
สั่นเนาะสั่นเนาะ
เอา
เฒ่าเลยสั่น เฒ่าแล้ว เอาย้ายย้ายย้าย ออกไปไป
สวัสดี
ออกไป
เอาไปข้างนอกไปข้างนอก
ให้ลาพระตาตามมาไหว้ที่น้องแก้ว น้ำอะไรมาขอมาดู
เอาออกไปข้างนอก
ให้เจ้าการคุ้มรุ่งเรืองรุ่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 ง ตั้งไปหาเด้อ
จะมันสภาพว่า เป็นวินเหรอ ดีเป็นลมเป็นลมแต่เย็นเย็นโลด เป็นแอร์ไม่ได้เย็นกว่า
สบายดีสาวแสงโอ้ยเหลื่อมเนาะทางนี้เหลื่อม คือ โดย
แก้บ่ แก้ให้บ่ ให้แก้ให้ไปลูกให้แก้ให้ไป
ขี่รถใหญ่ลูกไปขี่รถใหญ่
เออ
บ่เป็นหยัง
แก้วกระแจหน้า
จับเอา
สามเจ้าการที่เมื่อเด้อพระโพเฮงหาเงินในมือโปกำนี่หาคำในมือโปกห้องเพียงมือหาข้างในมือคำ มือหาคนเด้อ เงินละกับผ้าเงินบาทดอลลาร์ได้ในมือกระปุ้งเด้ออยู่ชุ่มเย็นทุกใจได้มา มันยืนอร่อยเอสเอสธรรมดาเด้อ ตายเด้อโลกาหยังบ่ได้มาตองเด้อให้เจ้ามีลูกน้องคนหมื่นแสนคนเด้อให้เจ้ามีอิทธิพลเหมือนดอกกระแจวเหมือนแต่ยะไปดกแก้วคุณสารเด้อให้เจ้ากลางกุ้งหุ่งเฮิงทุกไปย่นลงจากเธอท้าโปหาเงินได้มือบ่กำถ้ามีหาคำมาได้มือบ่ก็ ห่อมาไว้อยู่เฮือนอยู่ซ่านสร้างลุกจุขึ้นเด้อได้เฮือนห้าสามได้บ้านห้าหลังคนเด้อเงินกีบก็ได้เต็มกับผ้าเงินบาทดอลลาร์ได้เต็มกับปุ้งมีแต่ความชุ่มเย็นโชคใจได้มา
ของไผน่ะ
ไปทางใต้มีผู้ช่วยเฮือทางเหนือผู้ช่วยทางเด้อ
สาธุ
คิดสิ่งใดได้ดังเลี้ยงควายดอนให้ได้เกิดเป็นข้าวค่ำเลี้ยงควายดำได้เกิดเป็นข้าวแก้วเลี้ยงใหญ่แล้วลูกมันน่ะ
แม่สะดวงกันนุ่งสุดมาแบบว่าบ่ได้เตรียมหยังเลย
ให้ได้ข้านให้ไถหน้าเด้อเย่ก็เปิ้ก็เต็มชานเจ้าเย่ก็จานเต็มเหลาเย่ก็เจ้าให้ล้นคือเลยแปรแล้วเจ้าไปทางเหนือทางใต้ทางใดมัดทุ่งแห้งให้มีแรงฮับใช้ไหลเข้าดังพญาเด้อเย่เด้อเจ้าละเบื้อ เด้อโพโลบุเสื่องเลุขหกตัวจ้ะ
สาธ
ได้
บัดนี้เฮาก็ผูกแขนแล้วเลยเนาะก็สิพากัน ไปกินข้าวกินน้ำนะพี่น้องเนาะโดย ตอนนี้ก็กำลังสิแต่งผ้าขาวผ้าน้ำเนาะ เบิ่งน้ำกับปุ่นทางเอื้อยเพิ่นเตรียมมาอ้าวมันเคลื่อนอ่ะ
มันมาน้ำรถแล้วมันเปื้อน
โอ้มันเคลื่อนเนาะ
สีสัน
อนาคตเบิ่งดู
น่าเขียนแล้วบ่เต็งผู้ได้ใส่
น้ำปลานิลบ่ ป้าน่ะก็ปุ่นลายเลยเนาะ
โอ้ตีนไก่
มีตีนไก่พร้อม พอแล้วบ่คนหลายมันฮ้อนมันสิบด
ยังกระแสบแท้
เนาะผักก็มีโอ้
งามเนาะ ยังเลย
ทางหน้าก็กำลังสิขลุ่นลาบหมูนะพี่น้องเนาะ โดย มื้อนี้สะดวกก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิแต่งผ้าขาวผ้าน้ำสู่เพิ่นเนาะ แต่งผ้าขาวผ้าน้ำซอยเพิ่นเนาะโดย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุณ FC สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ FC สุขุสุขคนที่ได้คลายมานเนาะ โดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกเข้าตัวไปแล้วก็เข้าว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีเด้อมาสู่คน โดย